เรื่องเมื่อผมกินเผ็ดมากเกินไปเนื้อกินกันเลยค่ะเฮ้ยวันนี้หิวจังเลยกินน้ำมาต้มยำกุ้งดีกว่า อร่อยอร่อย นี่ใส่พริกเยอะๆเลย ใส่ซอสเยอะๆเลย นี่ กินเสร็จแล้ว กินดีกว่า หูแดงแป๊ดเลยทุกคน อือหืออร่อยมากเลย ดูช่องคุณต้นอ้อต้นอ้อยดีกว่า แล้วก็ดูช่องสองช่องเลย ปอยปา Channel โห ช่องนี้สนุกมากเลย อืมอร่อยมากเลย รู้สึกว่า เหมือนจะอิ่มท้องนะเนี่ย ไปนอนต่อดีกว่า ทุกคนกินกินเสร็จห้ามนอนคนไม่ดี ผู้ชายคนนี้เขาก็ได้รู้สึกว่า เหมือนจะปวดท้อง โอ๊ย รู้สึกปวดท้องจังเลย โอ๊ย มันเหมือนขี้จะหลดตูดเลย ปูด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  โอ๊ยแสบตูดหมดแล้ว เอ๊ะไปอะไรกันนะ ผมต้องไปดูซะแล้ว โอ้ยรู้สึกว่าปวดท้อง นี่บุญหลง กินข้าวมายัง กินมาแล้วครับ พอดีแม่ฉันไม่อยู่เหรอโอ้ยมันเริ่มปวดหนักแล้วอะ ไปดีกว่าขับรถมึนๆไปเลยรถของแม่ ตายนะโอ้ยรถบุบไปแล้วเนี่ยทุกคนนี่ต้องโดนแม่ตีตายแน่ๆเลย โชคดีที่คิวคนไม่เยอะเลย ช่วงนี้นายมีโควิดใหม่ด้วย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเฮ้ยสวัสดีครับ พอดีเป็นอะไรคะผมปวดท้องก็กินมาม่าครับสงสัยจะ กินเผ็ดไหมคะ เผ็ดครับน่าจะปวดท้องคะ อืมครับครับครับเธอก็ไปดูว่า ท้องเป็นไง คุณหมอครับเอ้าคุณหมอไปไหนวันนี้ต้องผ่าท้องแล้วเนี่ยมีผู้ป่วยกินเผ็ดมากเกินไป ต้องไปแล้ว เดี๋ยว คน เดี๋ยวคนที่ตายที่รูตูหมดเลยไปนะครับ ห้ามมองนะครับน่ากลัวมากๆเลยคุณหมอก็ไม่อยากดูนะครับ คุณหมอครับช่วยผมด้วยครับผมปวดท้องมากเลยครับไม่ต้องเป็นอะไรครับ เก็บครับโอ้ยคุณหมอครับแสบตูดมากเลยมันมันสีแดงมากเลยครับ อุ้ยสงสัยคุณจะกินเผ็ดมากเกินไปจนกระเพาะคุณขาดแล้วมั้งครับ โอ้ย คุณ คุณพยาบาลครับ หยิบกรรไกรไหมผมขอสิครับ
ได้เลยค่ะ
เอ้ย
ดีค่ะ
นี่นะคะ ขอบคุณมากครับ ดีค่ะ โอ้โห สีแดงเลยเนี่ย แดงแปรดมาก โอ้ยคุณ คุณหมอครับ มันเผ็ดมากเลยครับ ตอนที่ผมขี้อะไม่เป็นไรครับ เขาก็ได้ผ่าตัดเสร็จแล้ว แล้วก็ผู้ชายคนนั้นเขาก็ได้หายดี ดีมากเลยครับนี่ ผู้ชายคนนี้เขาก็ได้หายดีเขาก็ได้กลับบ้าน จ่ายเงินเรียบร้อยแล้ว เฮ้ย หายปวดท้องแล้ว เอ๊ะ ต้องไปซ่อมรถแม่นี่นา เดี๋ยวแม่ตีตายเลย เดี๋ยวต้องรีบไปซ่อมนั่นแล้ว เป็นไงบ้างทุกคน สนุกกันหรือเปล่า ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe พวกเราด้วยค่ะ บ๊ายบาย รีบไปซ่อมรถแม่ดีกว่า เดี๋ยวแม่ตีตูดแล้ว อืมไม่อยากโดนตีตูด